คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน pg นะครับ เออ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม พับ จี มั้งนะฮะอ่ะมา ก็วันนี้ผมพาทุนมา สองพัน นะทุกคนอ่ะมาซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับ จะไป bet ห้าก่อนแล้วกันนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ ก็ไม้แรกขอแบบเบาๆก่อนแล้วกันนะครับผมมาดูกันนะครับสลับแปดหมุนนะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเออ อ่ะโอเค โอ้โหไม้แรกนะครับดีนะเราซื้อไม่เยอะนะ อ่ะสวย โอ้โหอะไรกับเนี่ย จบกันไปที่สามสิบเจ็ดนะครับโอ้โหเกินไป อ่ะขอไปเบสสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ แก้มือกันหน่อยนะคะ ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเออ อ่ะโอเค สวย คอไหลหน่อยโอเคนะครับไหลยาวไป อย่าเพิ่งหยุดนะ เออต้องไหลเรื่อยๆนะครับตัวคูณมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะสำหรับเกมนี้เนาะ โอเคนะครับไหลยาวแล้วจังหวะนี้โอ้โหตัวผู้หญิงไม่มา อะไรครับเนี่ยอ่ะโอเคนะครับจบกันที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับนะ อ่ะเคช่องสอง เฮ้ยถ้าเคมาช่องสองสวยจัดบับโอ้โหไม่มา อะไรวะเนี่ยลุ้นจะเป็นเคช่องสองไม่มานะทุกคนเออ อ่ะสองร้อยสิบห้านะครับ ไปกันต่อ สวย หนึ่งพันสองร้อยนะครับเต็มคาราเบล อ่า ก็ถือว่าสวยนะครับดอกนี้เนาะ เต็มคาราเบลนะครับนะ อ่ะขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ หวานเจี๊ยบ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเหลือหมุนสุดท้ายนะทุกคน เราซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะ สวย ไหลหน่อยเออเต็มข้อดอกนี้ โอ้โหเอาเรื่องนะครับวายมาอีกแล้วทุกคนสวยไหลไป คูณยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะโอเคได้อยู่นะ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับขอกดหยุดไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะโอเคนะครับแปดหมุนทุกคน จบกันไปที่ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับนะ โอ้โหก็ ไม่อยากจะไปต่อเลยนะเอาจริง กลัวว่ามันจะดูดเอานะแต่ว่าขอไปเบสสามสิบสักรอบหนึ่งแล้วกันมา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับมา อ่ะก็ได้แปดหมุนเหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะโอเคไหลไปครับ มับก็ให้สวย เต็มการาเบลครับเออเอาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับกดหยุดไปเลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบห้าทุกคนนะ สวยพี่สวย อ่ะโอเคโอ้โหเต็มการาเบลอีกแล้วนะครับนะ ก็โอเค หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับถือว่าสวยอยู่นะดอกนี้นะเออ อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับ อ่ะยังไหลอยู่ โอ้โห ก็แปดหมุนนะครับจบกันไปที่ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ก็โอเคนะทุกคนนะไม่ไปต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกโลเออ